แต่รักวันนี้มันเปลี่ยนไป มีบางอย่างทำร้ายเราแทบทุกทาง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ARMCINEMA นะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Reaction ตัวอย่างหนังใหม่ที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ครับผมจะมา Reaction ตัว teaser ยังไม่ใช่ตัวอย่างเต็มนะครับผม วันนี้ครับผมก็จะมา Reaction teaser แรกกับเรื่องเทอม2สยองขวัญ มาแล้วครับผมกับหนังผีเรื่องใหม่ล่าสุดของสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลมาแรงตั้งแต่ตอนเปิดตัวแล้วนะครับผม พอผมได้เห็นชื่อเรื่องนี้ปั๊บเนี่ย ผมรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยชื่อเรื่องบวกกับนักแสดงที่จะมาสร้างความหลอนสร้างความตื่นเต้นให้กับเรื่องนี้เนี่ยโหบอกได้เลยว่าต้องไม่ธรรมดาแน่นอน ไปดูตัว teaser กันก่อนดีกว่าครับผมว่าเรื่องราวจะน่าตื่นเต้นและจะเผยเนื้อเรื่องอะไรออกมาบ้างนะครับผมไปชมพร้อมๆกับผมกันได้เลยครับกับ teaser แรกเทอม2สยองขวัญครับ สหมงคลฟิล์ม โห ตำนาน เปิดตัวนักแสดง พี่เจมส์ธีรดล อ๋อมิวสิก พี่เบล พี่กิตทรีแมนดาวก็มา พี่แคร์ นาน่า โห เปิดมาซะลึกลับเลย โอ้โห บรรยากาศได้มาก ตัว teaser เนี่ยมันลึกลับมาก ลึกลับจนแทบไม่ได้เผยอะไรออกมาเลยแม้แต่นิดเดียว การตัดต่อของ teaser เนี่ยจะมีแค่แบบว่ามีภาพบรรยากาศมาให้ดู โห ลึกลับจริงๆ แต่ผมชอบนะ ผมชอบ น่าสนใจมาก ชอบที่ไม่ต้องตัดอะไรเยอะและเผย spoil อะไรเยอะมากมาย ให้ทุกคนไปลุ้นกันเองในหนังแล้วกันนะครับผม ชอบมากเลย ก็หวังว่าตัวอย่างเต็มคงจะไม่ตัด spoil มากกว่านี้แล้วนะครับผม ปล่อยให้ไปลุ้นในหนังเต็มบ้างนะครับผมตัดมาแบบนี้นี่แหละดีแล้วมันจะได้ลุ้นดีนะครับผมทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเทอม2สยองขวัญส่วนตัวผมนะถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้เผยอะไรมากมายแต่ว่าเขาตัดต่อมาได้แบบดูลึกลับดีครับมันไม่เผยอะไรมากจนเกินไปนี่แหละคือสิ่งที่ผมชอบมากและดูเหมือนว่าจะมีปริศนาต่างๆที่เราต้องไปตามสืบกันต่อแล้วว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวละครแต่ละคนเนี่ยจะต้องไปเจออะไรบ้างและสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องราวของพวกเขาแต่ละคนเนี่ยมันจะไปจบทางไหน นี่แหละคือสิ่งที่น่าติดตามเลยครับและเรื่องตำนานความสยองขวัญที่จะเกิดขึ้นผ่านหนังเรื่องนี้เนี่ย มันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้างอันนี้ก็ต้องรอดูตัวอย่างเต็มอีกทีนะครับผมโอ้โหตัด teaser ออกมาได้แบบลึกลับมากจริงๆทีมนักแสดงในเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหแต่ละคนฝีมือดีกันทั้งนั้นเลยครับไล่มาตั้งแต่พี่เจมส์ธีรดลพี่เบลเขมิศราพี่กิตทรีแมนดาวพี่แคร์ปณิสรานางเอกจากดิฟที่ฉายทาง Netflix นาน่าสวัญญาและที่ขาดไปไม่ได้ครับมิวสิกแพรวาสุธรรมพงศ์หรือชื่อในวงการคือมิวสิก BNK48 มาร่วมแจมความสยองขวัญในครั้งนี้ด้วยครับเดี๋ยวมารอดูตัวอย่างเต็มอีกทีกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรเนื้อเรื่องจะไปในทิศทางไหนแต่ teaser ตัดออกมาดีมากๆเลยครับรอติดตามเลยเทอม2สยองขวัญครับเร็วๆนี้ในโรงภาพยนตร์แต่ที่แน่ๆฉายปีนี้แน่นอนครับฉายปีนี้แน่นอนรอติดตามกันดีนะครับผมขอจบการ reaction กันแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าหากใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่กับเทอม2สยองขวัญเวอร์ชันตัวอย่างเต็มครับสวัสดีครับ